ใครว่าเทรนด์รักโลกในยุคนี้มันน่าเบื่อ ดูให้จบก่อน เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู
ตอนนี้เราอยู่กันที่มหกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ และนี่คือ Sustainability Expo
เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กับมหกรรม Sustainability Expo 2025 มองไปทางไหนก็เจอแต่นวัตกรรม แล้วก็ไอเดียเจ๋งๆ ที่ถูกคิดขึ้นมาเพื่อโลกของเราเต็มไปหมด แต่จะพาไปดูทุกบูธคลิปนี้ก็คงจะยาวเป็นชั่วโมงแน่ๆ เราเลยขอเลือกที่น่าสนใจมาให้ดูแล้วกัน
มีอะไรน่าสนใจในงาน Sustainability Expo บ้างไปดูกัน
ตั้งแต่เดินมานะคะ ถ้าถามว่าบูธไหนปังสุด จริงๆ หลาย ๆ บูธที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือปัง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจให้เราดูมาก แต่ของนี่เลยค่ะ สถานทูตออสเตรเลียค่ะ มีสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ปีนี้ pavilion ของออสเตรเลียเขามาในธีมที่นำเสนอความเชี่ยวชาญด้านพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พลังงานทดแทน แล้วก็นวัตกรรมพลาสติก นอกจากนี้เขายังขนโครงการด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนต่างๆ ที่เป็นความร่วมมือระหว่างออสเตรเลียแล้วก็ประเทศไทยมาให้ชมด้วย แล้วรู้ป่ะว่าเราสองประเทศมีความร่วมมือในด้านนี้เรื่องอะไรบ้าง มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อันแรกเลยนะมันคือการเปลี่ยนพื้นที่ชุ่มน้ำแถวอ่อนนุชแล้วก็มักกะสันให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น โดยอาศัยธรรมชาติเป็นพื้นฐาน ไม่พอแค่นี้นะ แต่ยังต้องทนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทุกคนก็รู้สึกใช่ไหมว่าทุกวันนี้อากาศในโลกของเรามันแปรปรวนไปหมด อันต่อมาเลยมันคือเครือข่ายนวัตกรรมพลาสติกอินโดแปซิฟิก มันเป็นโครงการที่จะเฟ้นหานวัตกรรมที่จะมาจัดการปัญหาขยะพลาสติกโดยเฉพาะ อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าทุกวันนี้เราก็ยังใช้พลาสติกกันอยู่เยอะมากในประเทศไทย มันก็จะต้องมีอะไรที่มาช่วยจัดการบ้างแหละ แล้วโครงการนี้เนี่ยมันก็มีหลายบริษัทเลยนะที่ขนนวัตกรรมเด็ดๆของตัวเองมาโชว์ แล้วก็อันสุดท้ายมันมีสิ่งที่เรียกว่าระบบกักเก็บพลังน้ำแบบสูบกลับ หรือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือปั๊มไฮโดร แล้วนี่ก็คือเจ้าโมเดลปั๊มไฮโดรที่ว่า คือวิธีทำงานเขาจะปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่อยู่ด้านบนลงมาอ่างเก็บน้ำที่อยู่ด้านล่าง แล้วกระแสน้ำก็จะไปหมุนกังหันเพื่อที่จะผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ระบบอะมันยิ่งเจ๋งขึ้นไปอีก เพราะมหาวิทยาลัยของออสเตรเลียเขาช่วยทำแผนที่ที่จะช่วยชี้พิกัดเลยว่าตรงไหนสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับได้ โห ดูสะดวกขึ้นเลยอะ ที่พาวิลเลียนออสเตรเลียเขามีลูกเล่นอีกนะ นี่เลยเกมแยกขยะแบบจับเวลา เอาจริงแค่แยกธรรมดาก็ว่ายากแล้วนะ เพราะว่าขยะมันก็มีหลากหลายประเภทใช่ไหม แต่พอจับเวลาด้วยแล้วยิ่งลุ้นสุดๆไปเลย แล้วเราจะพลาดหรอ ก็ไปลองเล่นกันสักหน่อย แต่เล่นแบบเกมแล้วก็อย่าลืมไปแยกขยะกันจริงๆด้วยนะ
ว่าไปแล้วค่ะเราอยู่ในงานด้านสิ่งแวดล้อมทั้งทีก็ต้องมาแยกขยะกันหน่อยมา นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจุดแยกขยะที่เขาได้เตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะมีทั้ง ขยะที่เป็นขวดน้ำขยะรีไซเคิลเศษอาหารแล้วก็ขยะทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอย่าลืมแยกขยะกันนะคะ
เดินทัวร์พาวิลเลียนออสเตรเลียกันแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้พาชมแค่อย่างเดียวแน่นอน เพราะเรายังได้คุยกับท่านทูตแองเจล่าแมคโดนัลล์เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ที่มาร่วมเปิดมุมมองดีๆเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ท่านบอกว่าทำแค่คนเดียวโลกใบนี้มันดีขึ้นไม่ได้แน่นอน และเราทุกคนต้องช่วยกัน
We can't just leave it up to somebody else to fix the environment that we all live in and are part of. So the things that we choose to do really matters, whether that's taking public transport or walking from time to time instead of using a car if it's just one person going somewhere. Obviously, single-use plastics is a famous one, but hard to put into practice in Thailand. So thinking about taking your own water bottles or not using plastic straws, not using takeaway containers in the same way. I think, yes, we all have to find ways in our daily lives to practice sustainability.
นอกจากท่านทูตเฟิร์นยังได้คุยกับคุณพอล ไกรมส์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสำนักงานการพาณิชย์และการลงทุนออสเตรเลีย หรือที่เรียกกันว่าออสเตรดที่บินจากออสเตรเลียมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะไปฟังคุณพอลกัน
We're here to work with you. We really want to work with you, and we do want to find those smaller actions because you're right. It's actually one step at a time that we deal with these bigger challenges. So whether it be how we better manage our waste, or how we better manage our air quality, or how we better manage energy, these are really important areas for us to work on together. So my one sentence is never give up. We have to keep working together to solve these big challenges, and there's always hope and opportunity.
ทุกคนรู้ไหมในงานมีตัวแทนบริษัทออสเตรเลีย 14 บริษัท ที่มาร่วมแชร์นวัตกรรมที่จะเป็นประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน ทางด้านเกษตรกรรม แล้วก็พวกเทคโนโลยีต่าง ๆ ที่ยังช่วยขับเคลื่อนให้เกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืนต่อโลกใบนี้ด้วยนะ และนี่ก็คือ Sustainability Expo 2025 ที่จริงมาลองคิดดูได้อะไรเยอะจากงานนี้เหมือนกันนะ ทั้งได้เห็นว่าตอนนี้เรามีนวัตกรรมอะไรบ้างที่จะช่วยให้เกิดความยั่งยืน แล้วก็ยังเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็โลกใบนี้ ไม่พอเรายังได้มุมมองดีๆ แค่คิดว่าเราจะรักโลกมันก็ทำได้ง่ายมากๆด้วยการเริ่มที่ตัวเอง แค่นี้เราก็เป็นเหมือนฮีโร่ที่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นแล้วปะก้าวเล็กๆ แต่ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ ฟังดูเวอร์แต่ถ้าก้าวเล็กๆ มารวมกัน อย่างน้อยมันก็ช่วยเปลี่ยนให้โลกเราดีขึ้นได้นะ เอาล่ะ TNN World Explorer วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และแชร์ในทุกช่องทาง TNN World แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
มารักโลกกันเถอะ